สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอีสานร่มเย็นนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะทำการทำตัวสปริงเกอร์นะครับแบบเคลื่อนที่เนาะเอาไว้ใช้งานหน้าบ้านนะครับที่ผมปลูกผักนะครับผม เนื่องจากตอนแรกเนี่ยผมว่าจะใช้แบบ เอาท่อฝังมาแต่ก็ ผมรู้สึกว่ามันไม่สะดวกเนาะ ผมใช้เป็นแบบเอาแบบเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ ยกนะครับขยับเอาน่าจะสะดวกกว่านะครับผมก็ใช้ตัวเดียวเลยไม่ต้องไปใช้หลายตัวนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะมี ท่อนะครับขนาด4 หุนนะครับ4 หุนเนาะ ก็จะเป็น ประมาณ1ฟุตนะครับความยาวประมาณ1ฟุตเนี่ย3ท่อนนะครับ แล้วก็ตัวยาวนะครับอันนี้ความยาวความสูงนะครับที่จะใส่ตัวสปริงเกอร์นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะใส่นะครับผมก็ความสูงแล้วแต่เลยนะครับอันนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นข้องอนะครับ ข้องอเนี่ย4ตัวนะครับข้องอ4ตัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะใช้สักประมาณ ข้องอ3ตัวแล้วก็ข้อต่อตรงอีก1ตัวน่าจะโอเคนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมตัว ขั้วหัวผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นหัวต่อสายยางนะครับ ตัวนี้นะครับหัวต่อสายยางนะครับนี่4หุนนะครับขนาด4หุนเหมือนกันนะครับ แล้วต่อมานะครับผมก็เป็นนี่ครับสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์นะครับ สำหรับผมเนี่ยผมจะใช้ตัวสปริงเกอร์ที่เป็นหัวจานแบบนี้นะ <laughs> เขาไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะท่านผู้ชมนะครับมันจะมีหัวที่เป็นหัวหมุนนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็หมุนนะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบว่า หัวกลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ขายอยู่ตามท้องตลาดเนาะ2ตัวนี้แหละนะครับก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับนี่นะครับแบบจานๆนะครับแบบโค้งๆแบบนี้นะครับ ลักษณะเนี่ยผมลองใช้ดูนะครับผมตัวที่เป็น ตัวหัวหมุนแบบนี้เนี่ยมันจะให้ ตัวเขาเรียกว่าอะไร ระยะของน้ำเนี่ยกว้างนะครับพอสมควรนะครับเท่าๆกันนะครับแต่ว่า ในส่วนของน้ำเนี่ยจะลงในส่วนของขอบนะครับ ขอบที่ระยะมันถึงมากกว่านะครับส่วนตรงกลางนะครับมันจะไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะครอบคลุมในส่วนทั้งหมดนะครับถ้าเราปลูกผักนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะเหมาะแล้วก็โอเคนะครับอันนี้ในความคิดของผมนะ ตัวนี้ก็เป็น หัวสปริงเกอร์นะครับสนับสนุนจากชัยโยเนาะชัยโยสปริงเกอร์นะครับผม ก็จริงๆแล้วเขาทำหลายอย่างแหละเนาะก็ ให้ความกรุณาเนาะให้หัวสปริงเกอร์หลายๆหัวมาเดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปนะครับว่าแต่ละหัวเนี่ย ใช้แบบไหนดีนะครับอันนี้สำหรับตัวนี้ก็ผมจะใช้รดผักนะก็จะเป็น2ตัวนี้นะท่านผู้ชม ครับจะเป็น2ตัวนี้นะครับที่เป็นหัวสปริงเกอร์นะครับตัวนี้ก็จะให้น้ำเยอะหน่อยนะครับผมอ่ะนะครับได้แล้วนะครับทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าต่อยังไงบ้างนะครับผมก็จะใช้นะครับข้องอนะครับต่อกับท่อ PVC ก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็นฐานเนาะ ตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่กาวนะครับถ้าใครที่คิดว่าจะทำถาวรนะครับก็สามารถใส่กาวได้เนาะแต่ผมเนี่ยผมคิดว่าใช้นะครับ ไม่ต้องใส่กาวนะครับแค่นี้มันก็แน่นแล้วนะครับต่อไปนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้นะครับ ใช้ไม้นะครับหรือว่า ค้อนนะครับตอกนะครับ เนี่ยนะครับแน่นแล้วนะครับแน่นปึ๊กเลยนะครับผมต่อมานะครับตรงนี้นะครับผมก็จะใช้ ท่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้จะทำเป็นฐานนะท่านผู้ชม ลงไปนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผม ให้มันขนานกันนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชมนะครับฐานนะครับแล้วเราก็ตัวนี้จะงอขึ้นนะครับ นะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับลักษณะก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ในส่วนนะครับที่เป็นต่อน้ำเนี่ยตรงนี้เนี่ย ใช้เป็นตัว เขาเรียกว่าต่อตรงนะครับใช้ต่อตรงน่าจะโอเคนะครับแต่ว่าผมเนี่ย ไม่ได้ซื้อมานะผมซื้อข้องอมานะครับผมก็เลยใช้ข้องอเอานะครับเนี่ยนะครับผมก็ได้เหมือนกันนะ ต่อไปอีกนะครับ แล้วก็ต่อตัวนี้เข้านะครับผมนี่ นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับแน่นปึ๊กเลยครับท่านผู้ชมก็คือ พอเราต่อเข้าไปเนี่ยมันก็จะแน่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องทากาวนะครับแล้วเราก็ยังสามารถที่จะขยับนะครับหรือว่าถอดประกอบนะครับในส่วนที่ เราต้องการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะเป็นท่อนะครับท่อยาวนะครับท่อยาวตัวนี้นะครับผมก็ใส่ลงไป ท่อสูงเนาะความสูงเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เป็นนั้นเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเทสกันเลยครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลย ตอนนี้ก็ ทำงานแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับผม น้ำเนี่ยมันกระจายนะครับ กระจายตัวนะครับ แล้วก็ ลงแปลงนะครับ แปลงฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นเนี่ยผมก็ปลูกอะไรเพิ่มเติมไปนะครับ มีถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ โหระพานะครับกะเพรานะครับ แล้วก็เป็น ต้นหอมนะครับ ดูซิว่ามันจะเกิดไหมนะครับ ต้นหอมที่เป็นเมล็ดนะ ผมยังไม่เคยปลูกนะครับ ต้นหอมที่เป็นเมล็ดนะท่านผู้ชม นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นผักชีนะ ผมลงไว้ในกระถางนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นผักกาดเขียวนะครับผมแล้วก็ ผักเขาเรียกว่า ผักกาดหอมนะครับ หรือว่าสลัดนะครับของเรานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ จะเห็นว่าน้ำเนี่ยกระจายฟุ้งดีมากเลยนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดเต็มที่นะ ก็คือ เขาเรียกว่าเปิดให้มันพอที่มันครอบคลุมพื้นที่นะครับ เพราะว่าถ้าเปิดเต็มที่เนี่ยมันจะเข้าบ้านนะ <laughs> ท่านผู้ชม มันจะแรงมากนะครับ แรงและเข้าบ้านเลยนะครับ <laughs> เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดนะครับ ตอนเช้านะครับ ตัวของสปริงเกอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเนี่ยนะครับ แบบนี้เลยนะครับทำเนี่ยเคลื่อนย้ายได้นะครับ งบประมาณเนี่ย ประมาณ100 บาทนะครับ แต่ว่าท่อ PVC ที่เราซื้อมาตัวยาวเนี่ยยังไม่หมดนะท่านผู้ชม ท่อ PVC เนี่ยยังไม่หมดนะครับ เราสามารถไปทำได้อีกนะครับ เราสามารถไปทำได้อีก1ตัวนะครับถ้าทำ2ตัวเนี่ยลงทุนก็จะน้อยหน่อยนะครับ ผมก็จะลงทุนไม่เยอะเนาะก็จะประมาณ180 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัว หัวสปริงเกอร์ก็ไม่แพงนะท่านผู้ชม อันนี้ของชัยโยเนาะก็ราคาน่าจะ10 กว่าบาทนะครับ สำหรับตัวหัวสปริงเกอร์นะครับ20 กว่าบาทประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็ใช้ดีเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ขอบคุณทางชัยโยด้วยนะครับ ผมของยี่ห้อชัยโยเนาะที่ให้เรามาใช้นะครับทดลองใช้นะครับ ผมก็เอามาสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เนี่ยนะครับ ใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ใครที่ดูแล้วไปทำตามแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์นะครับ หรือว่าติชมได้นะครับที่ใต้คลิปเลยนะครับ ผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ